ถึงหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะเส้นทางสะดวกไปดูกัน ที่หมู่บ้านช้างนะฮะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ นะครับพักนิดนึงนะครับพักทั้งตัววัว ก่อนนะฮะทำความสะอาดก่อน
อ๋อเป็นวัวที่สมส่วนนะความยาวความ ดูสูง เป็นส่วนนะครับ
โอเคนะครับขอเสียงปรบมือให้ผู้เข้าร่วมประกวดทุกท่านด้วยนะครับและกรรมการด้วยกราบขอบพระคุณมากครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นแชมเปี้ยน intermediate นะฮะวัวรุ่น ได้แก่หมายเลขสิบเก้านะครับหมายเลขสิบเก้ามิสเตอร์ ซี อาร์ รถถังสูงหนึ่ง เราจะมอบรางวัลก่อนนะครับ มอบรางวัลก่อนรุ่น reserve รุ่นรองแชมเปี้ยนนะครับได้แก่หมายเลขยี่สิบสามมิสเตอร์เฮสพัทสองศูนย์แต่กลุ่มผู้ฝึกนะครับ บี เค ฟาร์ม กลุ่มบามัน อูทองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ต้องขอบคุณนะครับทีมงานครูบาอาจารย์ดังอาจารย์ดังอยู่ท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับอย่างเมื่อวานนี้ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์มาเป็นตัวแทนผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์เนื่องจากท่านติดราชการ และท่านรอง คณบดีนะครับภาควิชาสัตวศาสตร์ มอบใบประกาศพร้อมนะฮะมอบใบประกาศที่นี่มีใบประกาศพร้อมนะเป็นตัวการันตี นะครับ รางวัล intermediate champion รุ่นบราห์มันเพศผู้ นะครับในการประกวด โคเนื้อ ในวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสานครั้งที่สิบสองณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลมิสเตอร์รถถัง มาแล้วนะฮะ เจ้าของดีใจกรรมการบอกว่าตัวนี้น่าจะคุมฝูงนะสวยนะหล่อ อันนี้หล่อ นะ ก็คงจะโดนใจทุกท่านที่อยู่ในครับที่อยู่ในสนามนะครับว่าแต่ละตัวนั้นได้ที่หนึ่งที่สองเพราะอะไร เป็นแชมเปี้ยนและเป็น reserve ที่หนึ่งที่สองนั้นเพราะอะไรนะครับด้วยหลักการและเหตุผลมีหลักการและเหตุผลต่างๆตามหลัก ตามหลักสัตวศาสตร์ ทีไดมอนด์หนึ่งสี่จาก เจ พี Bar Fitting กลุ่มสามทีบรามันแบรนด์มหาสารคาม นะหมายเลขยี่สิบห้าและหมายเลขยี่สิบหกมิสเตอร์เอสเจมาร์คเวลสองทับสี่หก กลุ่มผู้ฝึกประกอบกิจฟาร์ม เอส เจ ฟาร์มซิสเกตบีเดอร์ นะครับเข้ามาแล้วครับสองตัว ถ้าอะไรเป็นปีนะครับดูนะครับวัวอายุสองปีกับอีกหนึ่งเดือนสองเดือนไม่เกินนี้ นะ และก็เกิดไล่ๆกันนะครับตัวข้างหน้าเกิดก่อนแค่หกวัน เดือนเดียวกันปีเดียวกัน ดูนะครับว่าวัวทั้งสองตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะในสูจิบัตรจากนะฮะ สามทีบามันเรนจากมหาสารคามและ เอเจฟาร์มจากสระบุรี มาดูนะครับวัวมหาสารคามกับสระบุรีรอบนี้ชิงไปเลยนะครับเพราะว่ามีแค่ห้องเดียว นะฮะในรุ่นจูเนียร์ที่ส่งเข้ามาประกวด ห้องอื่นไม่มีเนื่องจากติดภารกิจพากันไปต่างประเทศ กลับมาไม่ทัน นะครับติดภารกิจไปต่างประเทศไปศึกษาดูงานดู ดูนะครับยิ่งอายุยิ่งมากพลังกล้ามเนื้อ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นเกรบามันหรือเรสบามันคือสีเทาข้างหน้าหรือข้างหลัง กรรมการเดินขณะนี้เดินไปอยู่อยู่ที่หมายเลขยี่สิบห้ามิเตอร์สามทีไดมอนด์หนึ่งสี่ ดูด้านหลังดูกลับมามองหมายเลขยี่สิบหกกลับไปมองหมายเลขยี่สิบห้าอีกครั้งหนึ่ง นะ เป็นพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ดูที่ว่าโชว์แมนนะ พยายามมองดูกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่ใช่นะฮะว่ากรรมการจะดูส่วนไหนของวัวแล้วจะบังคับวัวอย่างไร ให้นิ่งให้แสดงลักษณะเด่นที่สุดให้หล่อที่สุดพลังมัดกล้ามเนื้อมากที่สุด ไม่ใช่ผู้จูงวัว นักเลงนะฮะไม่ใช่นะ มองหน้ากรรมการดังที่วัยรุ่นเขาบอกว่ามองหน้าหาเรื่องกันหรือไงไม่ใช่นะฮะ ดูแววตากรรมการว่ามองส่วนไหนของตัวสัตว์ของตัววัว เพื่อจะได้ใช้ การบังคับโดยไม้โชว์สติ๊กเห็นไหมครับไม้เหล็กเนี่ย เกาที่ตรงเสือร้องไห้ตรงเหนียงยันหย่อนยันยานบ้างข้างบนบ้าง เพื่อให้วัวจับดูนะกรรมการเขาจับดูหน่อย สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคำ ท่านคำจับจับทำความรู้จักกับตัววัว แม่ใหญ่มีข้างบ้านผมถ้าไปจับวัวแกนี้ดีดเปี้ยงเลยจะว่าแกห้ามจับจะว่า <laughs> นะฮะพอไม่ได้ผ่านการฝึก แล้วฝึกได้นะฮะอย่างท่านมาดูเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวดูช่วงเย็นไอ้ช่วงบ่ายนะฮะ จะมีลูกวัวเข้ามาด้วยเพราะตอนช่วงบ่ายเป็นการประกวดอเมริกันบรามันเพศเมียมีลูกติดมาด้วย เวทีประกวดนางสาวไทยไม่มีนะฮะ อ่าท่านมาจับดูแล้ว นะ อ่าว่าเนื้อก็คือเนื้อ หนังก็คือหนังเก็บกระดูกได้ดีไหมคำว่าเก็บกระดูกไม่ใช่ว่ากระดูกมันหล่นลงไปกองอยู่ในพื้นนะฮะ ภาษา กรรมการว่าเก็บกระดูกคือว่าเนื้อเนี่ยในกระดูกส่วนไหล่ นะฮะหัวไหล่สะบุกบั้นท้ายสะโพกซี่โครงเนี่ยเนื้อหุ้มดีไหม เก็บกระดูกได้สวยไหมไม่ใช่ว่าเก็บกระดูกที่มันหล่นลงไปในพื้นนะฮะไม่ใช่นะฮะ มันจะ smooth ไหมมันจะราบเรียบไหมมันจะกลมกลืนไหมเนี่ยเห็นไหมภาษาอังกฤษผมบอกแล้วว่ามันดิ้นได้เยอะ smooth ราบเรียบโดยรากศัพท์เขา ราบรื่นราบเรียบ จับมือแล้วออกหมายเลข ยี่สิบหกครับมิสเตอร์เอสเอมาร์คเวล สองทับสี่นะที่หนึ่งและที่สองมิสเตอร์นะจึงเป็นแชมเปี้ยนไปเลยนะแชมเปี้ยนไปเลยมิสเตอร์เดมอนหนึ่งสี่ เชิญครับอาจารย์เลยครับเชิญครับ
เอ่อผมชอบตัวที่เอ่อผมให้เป็นแชมป์นะครับใน รุ่น junior นี้นะครับเขาเป็นวัวที่มีความลึกนะครับ เอ่อการแสดงออกของส่วนลำตัวของเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆนะเขาเป็นวัวที่ เอ่อความลึกตั้งแต่ด้านหน้าจนด้านหลังรวมไปถึงส่วนสะโพกนะกล้ามเนื้อ ต้องบอกว่ามหาศาลนะครับทั้งนอกทั้งในนะครับเป็นวัวที่ โครงสร้างกระดูกใหญ่แข็งแรงนะครับความหนาของร่างกายนะครับเส้นหลังตรงยาวนะครับกล้ามเนื้อนี่จดหลังตะโหนกนะครับเป็นวัวที่ความกว้างในส่วนของหลังตะโหนกเนี่ยดีมากกล้ามไหล่หน้าเนี่ยเรียบสวยนะครับเขาเป็นวัวที่ เอ่อ การยืนการเดินก็ดีทำได้ ถือว่าดีมากๆนะครับถือว่าดีมากๆในตัวที่ได้รองแชมป์นะครับสำหรับผมที่เป็นวัวที่กล้ามเนื้อนะครับโดยเฉพาะในส่วนช่วงหลังของเขาเนี่ย ผมชอบในส่วนของช่วงหลังเนี่ยมากๆนะครับแต่ว่าใน ส่วนช่วงหน้าเนี่ยมันอาจจะยังขาดซึ่งอาจจะ ใช้เวลาอีกนิดหนึ่ง ทำยังไงก็ได้ให้ตรงนี้มันออกเต็มขึ้นมากว่านี้นะครับ ผมคิดว่าเขาจะถึงจะเทียบกับตัวหน้าได้นะครับในส่วนตัวเองนะครับเขายังขาด มันทำให้เวลามอง ด้วยความลึกของร่างกายที่ที่ ตัวหน้าก็ทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ถ้าจะขึ้น ในระดับนั้นได้ก็ต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติม พูดผิดอีกแล้ว เติมแล้วก็เพิ่มในส่วนนี้เข้าไปนะครับโดยโดยการสัดส่วนรูปร่างร่างกายเนี่ยถือว่าดีมากนะครับขอบคุณครับ